โอ้โห ท่ายืนนี่หล่อจัดเลยเนาะ หืม ท่ายืนนี่หล่อจัดยืนกับรถขุดนี่หล่อจัด นะครับผู้ชมยืนกับรถขุดหล่อจัดจัดเลย แม่ โอ้โหแล้วไปเอาอะไรต่อวะอันสุดท้ายน่าจะไปยกอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยผมลืมน่าจะรูปปั้นนะครับผม ถ้ายืนดูท่ายืนมาดิแม่หล่อจัดเลยอะโอ้โห หล่อจริงนะครับผมหล่อจริงๆ นะครับหล่อจริงไม่ติงนัง โอเค อูไปไหนวะน่ะ ไปดิไปด้วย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  ไปดิไป ไปเลยพี่ไปเลยเอาเฮ้ย แล้วมึงลงทำไมแล้วมาขับดิ ไปขับไปเอารูปปั้นดิ ไป ไปเลยเสียไปเลย ตามไปเลยตามไปเลยตรงนี้เลยตาม จี พี เอส ไปเลย ไปแล้วครับไปแล้วตาม จี พี เอส ไปเลยครับ ไปเลยครับเสียนั่งนั่งกับเสียไว้วันนี้ นั่งกับเสียไว้ฮะ นั่งกับเสียเลยมาเลยเสียไปเลย โอ้โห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  เออเสีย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 โอ้โหเสีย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  เสียอย่าหาขับรถแบบนี้นะเสียนะโอ้บัดเจ้าเอ้ย โอ้ใจหายใจคว่ำเลยเสียเอ้ย โอ้ย มันไหวหรือเปล่าเนี่ยเสียถ้าไม่ไหวเสียลงได้นะเสียนะ เฮ้ยหลบหน่อยเสียโอ้ยนั่นไง ดูในกระจกคุณผู้ชม เสียเสียล่อรถเขาไปแล้วเสียเสียเอ้ยเสีย เสียล่อรถเขาแล้วนะเสียนะ สองครั้งแล้วนะเสียนะ โอ้พระเจ้ามึงมาถูกทางแล้วเปล่าเนี่ยเสียเอ้ย อะไรครับเนี่ยเสีย โอ้พระเจ้าเอ้ยเอาไปเสียไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลยเสียไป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  เอาดีๆนะเสียโค้งนี้เอาดีๆนะเสีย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  โอเคออกมาได้ครับออกมาได้ไหม เกือบจะกลับจะหลับมาได้ไม่ใช่เกือบจะหลับจะกลับมาได้นะครับผม ขวาไอ้ซ้ายเสียซ้ายเสียเออพัวเฮ้ยกำแพงกำแพงเสียกำแพง กินลมชมวิวนะครับเอาดีๆนะเสียนะ โอ้ยมันอันตรายไหมดิอยู่โดดโดดเสียโดดนี่เฮ้ยเหินเลยเสียเหินเลย ตามจริงเอารถคันเล็กๆมาก็ได้นะคุณผู้ชม เออไอ้อีกคนนึงมันอยู่ไหนวะโอ้ยอีกคนนึงรออยู่นู่นโอ้โหนั่งในห้องแอร์เย็นฉ่ำเลยเนาะพี่เนาะอุ้ยอุ้ยเสีย เสียแล้วชนแล้วไป เสียชนแล้วไปต่อเลยว่ะเสียเออ เออ เฮ้ย เอาดีๆเสียเอาดีๆถึงแล้วเสียเอ้ยเมื่อกี้ผมเห็นเคนแวบๆเลี้ยวขวาเสียขวาขวาเสาไฟเสียโอ้ยคนคนเสีย อ๋อจอดครับเสียครับอ่าโอเค เรียบร้อยครับเสียเอาเลยเลยเลยไหมเนี่ยเสีย มันเลยไหมเนี่ยเสียเอาทำไมผมเห็นเคนบั๊กอะอย่างนั้นนะเสีย กลางเคนเลยเสีย อ่าขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับมาเบิกของเราเซ็นเอกสารก่อนแล้วกันนะ ผมมาเซ็นเอกสารก่อนแล้วกันนะ ชุงชังชุงชังเซ็นเอกสารเรียบร้อยนะครับผม โอเคครับเซ็นเอกสารแล้วก็เดี๋ยวเอาของนะครับคุณผู้ชมครับ เอาเฮ้ยเฮ้ยมันเป็นอะไรเนี่ยเสีย เอามึงมึนอะไรเนี่ยโอ้โหแม่งไอเคนบั๊กอีกโอ้พระเจ้าคือเคนนะมันติดกับไอหางเขียวๆนะพี่ต้องถอดหางก่อนพี่ ลงมาลงมาลงมาถ้าอย่างนั้นลงมาเลย มันต้องถอดหางก่อนพระเจ้าเอ้ย ลงมาลงมาเฮ้ย เสียเนี่ยไม่เป็นเลยลงมาลงมาถอดถอดหางก่อนดิ เอา อ๋อ reset โอเค reset ก็ได้นะไม่เป็นไร คือมันเอาเอาตามจริงมันเอารถรถเล็กมาก็ได้นะผมผมว่านะคุณผู้ชม มันไม่จำเป็นต้องเอารถใหญ่ขนาดนั้นก็ได้ เฮ้ยเสียจะเหยียบผมแล้วเนี่ยเสียเอ้ย โอ้โหผมปวดหัวกับไอ้นี่ว่ะคุณผู้ชม โอ้โหแล้วมันจะถึงได้ไงอะจอดไกลขนาดนั้นนะเอา เอาเอาดูนะมันจะถึงหรือเปล่า เอาแล้วมึงลงมาทำไมอะเอาไปเซ็นเอกสารเหรอ ไปไหนเอาดูไปตามมันอ๋อสงสัยเขามาเซ็นเอกสารครับคุณผู้ชม อ๋อ อ๋อไปไหนอะเซ็นเอกสารบนผมโอ้โห เข้าใจเข้าใจเข้าใจนะมาเซ็นเอกสารใช่ไหมล่ะโอเคขึ้นไปเลย อ๋อสงสัยไปเซ็นเอกสารไงก็คนผู้ช่วยกับคนขับไงคุณผู้ชม เซ็นเอกสารเหมือนกันนะครับเอายังไงเสียเอา อ่าดูอย่างนี้แล้วกันนะคุณผู้ชมนะผมว่ามันดีกว่าว่ะโอ้ยอะไรวะผมจะเข้าโหมดนี่เนี่ยโอ้แม่งมึนใช่ไหมเอาจอดแม่งตั้งไกลแล้วมันจะถึงได้ไงเอาสุดแล้วเอา โอ้ปวดหัว มึงจอดไกลขนาดว่ามันจะถึงได้ไงล่ะโอ้ขยับอีก โอ้ประสบการณ์อยู่ไหนครับเสียเนี่ยพี่เสียโอ้โหประสบการณ์อยู่ไหนครับเนี่ย มึงจอดไกลขนาดนี้มันจะมาถึงได้ไง โอ้พระเจ้าเอ้ย ประสบการณ์อยู่ไหนครับอ๋ออันนั้นก็ไม่ถึงอีกนะไม่ถึงอาจจะถึงกล่องสองกล่องอาจจะถึงไม่หมดหรอกผมว่านะ เรียกทรงแล้วน่ะ เอาถึงไหมเอา ผมกระโดดขึ้นได้ไหมวะ ผมจะขึ้นไปด้วยวะอ๋อนี่ถึงนะครับ อันนี้อันนี้ไม่ถึงว่ะฮึบ ฮึบ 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 วางเลยครับเสียวางเลยครับเสีย ต่อเลยครับเสียต่อเลย จับไปเลยครับเสียจับไปเลย ยกเลยครับเสียยกเลย วางเลยเสีย นั่นแหละเสีย วางเลยครับวางเลยครับโอเคครับผมยีดีมากครับเสียดีมากเลย เอาแล้วมึงไม่ยกอีกสองอันเนี่ยจะบีบแต่ทำไมเฮ้ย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 ยังไม่หมดเลยเดี๋ยวโอ้พระเจ้ามันเหลืออีกสองอันมึงบีบแต่ มันเหลือสองอันเอาเอาแล้วสองอันนั้นไม่เอาเหรอ โอ้วับเลย แล้วสองอันนั้นไม่เอาเหรอ อาจจะไม่เอานะอ๋อมันภารกิจให้เอาแค่นี้ก่อนเลยมา เอาแล้วไอ้นี่มันเอารถ รถผมออกหมดแล้ว ไม่เป็นไร แล้วสองอันนั้นไม่เอามาด้วยนะมันจะได้ใช้อยู่อะไรวะเนี่ย ไม่เอามาด้วยแล้วมันจะได้ใช้อยู่นะ เอาเอาแย่งกันเอาเอาให้รถเครนใหญ่เขาทำเถอะลูกพี่เอ้ย ให้รถเครนใหญ่เขาทำเถอะลูกพี่เชื่อผมมันจะเร็วกว่า อ๋อ <laughs> อยากทำเหมือนกันใช่ไหม ได้อยู่แล้วพี่ได้อยู่แล้วเอาไปเอาอีกไหม หรือว่าต้องแกะไหม เอาแกะว่ะ อันผมแกะให้ผมแกะให้ อ่าออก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 พี่ออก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 โอเคเอานี่ไงเอาเอาเทพารักษ์ขึ้นนี่ไง หุ่นรูปปั้นเนี่ยขึ้นนะครับผม นี่ครับ เนี่ยหุ่นรูปปั้นประดับหุ่นรูปปั้นนะครับคุณผู้ชม อ๋อแสงไม่ค่อยสวยว่ะ นี่ไง ปึ๊บเน่ประดับหุ่นรูปปั้นได้เลย เสร็จเรียบร้อย อ๋อเขาบอกให้ว่าอ๋อเสร็จแล้วเหรอภารกิจเสร็จแล้วเหรออ๋อสองอันนั้นไม่เอา ไปส่งงานดิใครเป็นหัวห้องอ่ะ ใครหัวห้องวะผมอยากจะรู้จริงๆ ใครหัวห้องวะ ไอตัว F อ๋อ อ๋อไอนี่อ๋อไอคนขับนี่หัวห้องอ่ะ รับงานต่อเลยรับงานต่อเลย มันรับงานไหนวะเนี่ย เขายังไม่รับนะครับ น่าจะเป็นงานงานนี้แหละอ่าจริงๆด้วยโอ้โหพระเจ้า งานใหญ่เลยนะเนี่ย งานใหญ่จัดเลยนะน่ะ ต้องเอาแคทไปว่ะคุณผู้ชม แคทผมอยู่ไหนวะต้องขับแคทนะครับเพราะเพราะว่างานงานมันใหญ่ นะครับผมงานใหญ่จัดเลยนะงานเนี้ย แต่ว่าแม่งทำแค่สามคนเอง ไม่ดูหรอกคัดทรงคัดซีนะ เอาไปดิไอ้หน้างานไปดิ เอามันไม่ไปวะ เออไป ก็วิดีโอนี้ก็งานนี้เราก็ทำเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวดูต่อ วิดีโอหน้าอันนี้เป็นเป็นงานเอ่อไถก่อนนะครับเป็นงานเกรดก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็ค่อยจะเป็นค่อยเป็นงานขุดแล้วกันนะครับ มันจะเป็นงานไถก่อน มาแล้วคนหนึ่งนู่นครับ เอาแท็กเตอร์มายังอ่ะ ต้องต้องต้องใช้แท็กเตอร์นะครับงานนี้ แล้วผมขับซานี่ดีไหมคุณผู้ชม เดี๋ยวค่อยขับแล้วกันนะ เดี๋ยวผมค่อยขับซานี่แล้วกันนะครับผม ไปแล้วครับไปเลย นู่นแท็กเตอร์มาแล้วแท็กเตอร์พี่ใหญ่มาแล้ว โอ้ มาพี่ใหญ่มาแล้วอ่ะ มา อู้เสียงแม่งโคตรดุอ่ะแท็กเตอร์อ่ะพระเจ้า บุ้งกี่แรกครับผมบุ้งกี่แรก คือมันจะไม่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 ลึกนะครับแต่ว่าถ้าเราเกรดแล้วมันจะลึกนะครับผม อันนี้อันนี้มันยังไม่ลึกนะครับ ยังไม่ลึก อู้ได้หนึ่งเปอร์เซ็นต์ว่ะผมขูดแค่นี้ได้หนึ่งเปอร์เซ็นต์อ่ะ แล้วไอ้นั่นมันไปขับเคนทำไมวะน่ะไม่มาขับรถขุดวะมาขับรถขุดรถแทรกเตอร์ก็ได้ โอ้เขาดันไปแล้วคุณผู้ชม เขาดันไปแล้วเขาดันไปแล้ว โอเคครับผมเดี๋ยวเราดูต่อวิดีโอหน้าแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับก็ ดูกันต่อวิดีโอหน้าเนาะสำหรับวิดีโอนี้สวัสดีครับ